ข้อมูลในใจ
อืม
แล้วฝึกการเชื่อมโยงข้อมูลว่าเอ๊ะตรงนี้เขาว่าอย่างนี้ตรงนี้เขาว่าอย่างนี้แล้วมันเป็นยังไง
อืม
มันเชื่อมโยงกันได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยสั่งสมสั่งสมสั่งสมเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลมากต่อการ ทำงานต่อไปเมื่อเติบโตขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะฝึกให้รักการอ่านโดยสรุปก็คือว่า
ครับ
ให้อ่านในสิ่งที่อยากอ่าน
ฮะ
อย่าไปกลัวว่านิยายเสียตัวของเราเองแล้วก็จะค่อยๆย่อยข้อมูลเพราะอ่านมากเข้ามากเข้าเรามีฐานข้อมูลในใจมากพอนะ จะกลายเป็นว่าเรารับข้อมูลใหม่มาไม่จำเป็นต้องเชื่อเขานะ
ฮะ
พอรับมาถึงปุ๊บเอ๊ะตรงนี้ไปเชื่อมโยงข้อมูลเก่าเรามันมันแมทกันไหม
ครับ
มันเข้ากันหรือเปล่าถ้าไม่เข้ากันแสดงว่าตรงนี้ผิด
อืม
เราสามารถเปรียบเทียบกันได้เราเลือกที่จะรับข้อมูล
ครับ
วิเคราะห์แยกแยะได้
อืม
หรือโดยเฉพาะที่มีมากเนี่ยก็คือข้อมูลเรื่องตัวเลข
ฮะ
ค่ะ
นิตยสารวารสารเศรษฐกิจอะไรบางทีเนี่ยผิดไปเลขศูนย์ตัวมันท้ายเนี่ยมันก็คือสิบเท่าร้อยเท่าพอพับเอ๊ะ จี ดี พี ประเทศนั้นเป็นเท่านี้นี่ประชากรเท่านี้เรารู้นี่
อืม
ถึงคราวตัวนี้เป็นไปไม่ได้ตัวนี้ over บางที over ไปพันเท่าก็มีนะแต่ถ้าเกิดว่าเรา
อืม
ฐานข้อมูลไม่พอเราก็คือรับเข้ามาแล้วก็เชื่อเขาอย่างเดียว
ครับ
เราก็มีสิทธิ์ถูกหลอกเยอะ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเรามีฐานข้อมูลเพียงพอแล้วคิดวิเคราะห์เป็นเนี่ยเราจะสามารถรับข้อมูลที่ถูกต้องแล้วมาใช้ในการต่อยอดไปข้างหน้าได้อย่างดีเลย
อืม อืม แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้พระอาจารย์ก็คือว่าคนในทั่วไปหรือว่าตัวผมเองก็ยอมรับนะว่าแหมเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีคิดแต่อยากรวยอ่านหนังสือจะรวยไหมครับพระอาจารย์
อ้าวถ้าเกิดมีความรู้เนี่ย
ฮะ
เขาบอกคลื่นสามลูกถ้าแบ่งยุคนี้ก็น่าสนใจนะยุคที่หนึ่งเนี่ยอาวุธก็คือกำลังในยุคเกษตรกรรมนะคนที่มีกำลังคนแข็งแรงยุคที่สอง
ครับ ฮะ
อุตสาหกรรม อาวุธก็คือเงินทุนมีเงินทุนสร้างโรงงานได้จ้างงานได้ซื้อวัตถุดิบได้ต่างๆได้
ครับ อืม
ยุคที่สามคือยุคข้อมูลข่าวสารเนี่ย
ครับ
ความรู้ คือ กำลัง
อืม
เพราะคนมีความรู้สามารถนำไปสู่ ความร่ำรวยแล้วนำไปสู่การมีกำลังอำนาจขึ้นมา
ฮะ
อื
ได้
อื
ม
ม
อย่างบิลเกตเนี่ย
ด้วย
เริ่มต้นไม่ได้มีรวยอะไรเลยเนี่ย
ครับ
แต่พอมีความรู้ปุ๊บกลายมหาเศรษฐีระดับหนึ่งของโลกได้ในเวลาเพียงแค่ไม่ถึงยี่สิบปี ความรู้นำมาสู่สู่ความสำเร็จทั้งหลาย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วถามว่าความรู้จะมาจากไหนส่วนหนึ่งก็คือว่าเราต้องคิดเองแน่นอน
ครับ
อีกส่วนหนึ่งคือว่าเราสามารถต่อยอดจากคนอื่นเขาได้ไม่ต้องมาคิดเองทั้งหมดเพราะแม้แต่นักวิชาการที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดเองทั้งหมดไอน์สไตน์ก็ไม่ได้คิดเองทั้งหมด
ฮะ อืม
ไอน์สไตน์ต้องไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์วิชาฟิสิกส์ที่คนอื่นเขาว่าไปแล้ว
ฮะ
แล้วตัวเองมาขบคิดวิเคราะห์แล้วต่อยอดขึ้นไป
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านั้นจะได้มาโดยผ่านกระบวนการการอ่าน
ครับ
อืมค่ะ
รู้จักอ่านรู้จักรับรู้จักดึงดูด ดูดซับเข้ามาแล้ววิเคราะห์จนกระทั่งเป็นความรู้ของเราเองแล้วต่อยอดออกไป
อืม
งั้นคนไหนรักการอ่านคนนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตสูง
อื
พระอาจารย์คะแต่ว่าการที่คนเราจะอ่านหนังสือได้มากเนี่ยเราก็ต้องอ่านได้เร็วด้วยถูกไหมคะแล้วก็ต้องจับประเด็นได้เร็วบางคนเนี่ยสามารถที่จะจำแล้วก็เอามาถ่ายทอดเป็นเรื่องราวให้กับคนอื่นได้หรือแม้กระทั่งบางครั้งนี่ก็เขียนเรื่องราวนั้นออกมาถ่ายทอดได้ถ้าเผื่อเราอยากจะมีคุณลักษณะแบบนี้ค่ะเราต้องพัฒนาตัวเองยังไงคะ
พออ่านแล้วเนี่ยทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝน เมื่อเราอ่านมากเข้ามากเข้าก็จะเกิดความชำนาญเหมือนนักวิ่งเนี่ยวิ่งมากๆเข้าก็จะแข็งแรงวิ่งได้เร็ว
ครับ
เราอ่านมากๆเข้าก็จะอ่านได้เร็วขึ้นจับประเด็นได้แม่นขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออ่านเยอะๆมันก็จะเก่งขึ้นโดยภาพรวมนะแต่ในระหว่างการอ่านเนี่ยถ้าอ่านแล้วรู้จักหยิบยกเอามาใช้
ค่ะ อ๋อ
รู้จักสรุปอ่านจบไปปั๊บในชั่วโมงนึง จบไปบทนึงเนี่ยเอ๊ะบทนี้เราได้อะไรพอมีการหยุดคิดปั๊บเนี่ยมันเกิดกระบวนการย่อยข้อมูลแล้วก็สรุป
อืม ครับ ฮะ
อืม
ไม่งั้นมันก็จะเหมือนกับอะไรเข้ามาเยอะจนกระทั่งเบลอไปหมดเนี่ย
อืม
อืม
รู้จักย่อยสรุปจับประเด็นเนี่ยจะค่อยๆแม่นขึ้นแม่นขึ้นยิ่งถ้าเกิดว่านี่คือกระบวนการรับข้อมูลนะ
ค่ะ
ฮะ
เมื่อรับแล้วฝึกกระบวนการในการไปถ่ายทอดคนอื่นเขาต่อ
ค่ะ
ไปเล่าคนอื่นเขาเอาไปใช้จะเขียนต่อก็ได้เล่าต่อก็ได้ อ่านมาแล้วมาต่อยอดความคิดตัวเองสรุปเสร็จเรียบร้อยปั๊บถ่ายทอดคนอื่นต่ออันนี้คือการฝึกจับประเด็นแล้วฝึกกระบวนการถ่ายทอด
อืม
อืม
อย่างดีเลยเนี่ย
อืม
นี่ก็เป็นการฝึกฝนเติมไปอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อคือนอกจากอ่านแล้วก็ต้องใช้ด้วยเพื่อเป็นการฝึกฝนกระบวนความคิดของเราใช่ไหมคะ
เจริญพร ใช่
ก็เป็นวิธีการนะที่ว่าจะจับประเด็นได้ง่ายแล้วก็มาถ่ายทอดให้ให้รู้เรื่องได้ง่ายเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
คือผมทราบว่าพระอาจารย์ก็เขียนหนังสือเหมือนกันอย่างตอนนี้ที่ผมมีอยู่มีสามเล่มด้วยกันนะมงคลชีวิตนี่คือจะอยู่ประจำที่ทำงานเลยข้างๆที่ที่โต๊ะทำงานเลยนะแล้วก็ยังมี
อืม
มังกรสอนใจรวมถึงทันโลกทันธรรมด้วยพระอาจารย์มีแรงบันดาลใจอย่างไรครับที่ได้เขียนหนังสือในแต่ละเล่มนี้ครับ
เจริญพร ต้องบอกว่าเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเหตุเหตุขอเริ่มทีละเล่มเนี่ยนะหนังสือมงคลชีวิตเล่มนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เกิดขึ้นมาก็คือว่าได้มาอบรมธรรมทายาทแล้วก็ได้ฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตาชีโวท่านสอนมีความประทับใจรู้สึกเป็นประโยชน์มากในหลักธรรมนี้
ครับ ฮะ
อยากให้คนอื่นในโลกได้รู้อย่างเรารู้บ้าง ก็เลยตั้งใจเขียนหนังสือเล่มนี้ตอนอายุสิบเก้าเศษเนี่ยอยู่มหาวิทยาลัยปีสาม แล้วก็เริ่มต้นเขียนเสร็จเรียบร้อยเพื่อจะทำเนื้อหาไปทำนิทรรศการทางก้าวหน้าด้วย
ตอนนั้น
อื
อืม
ม
แล้วก็ค่อยๆพัฒนาเป็นขั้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 นขึ้นมาระหว่างการเขียนนี่เองนี่คือกระบวนการการฝึก
ครับ
ค่ะ
เราต้องมาดูหลวงพ่อสอนยังไงบ้างถอดเทปท่านแล้วมาดูเอ๊ะจะถ่ายทอดยังไงให้กระชับแล้วสั้นแล้วก็ตรง
อืม
ค่ะ
จากนั้นหนังสือเรื่องนี้เนี่ยมีคนอื่นเขียนไว้กี่ไตเติ้ล เช่นมีอยู่สิบคนเขียนหนังสือเกี่ยวเรื่องมงคลชีวิตไว้เขียนเสร็จให้ท่านดู
อืม
และให้ท่านช่วย เกลาช่วยแก้ช่วยวิจารณ์แต่ละทีท่านก็จะบอกว่าขออภัยนะด้วยความเมตตาเนี่ย กับลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดตอนนั้นเรายังไม่ได้บวชนี่ใช่ไหมอายุก็แค่ยี่สิบเนี่ยเจอปั๊บให้ท่านดูเสร็จ นี่ขนาดว่าก่อนให้ท่านดูนี่คนอื่นดูตั้งหลายคนแล้วนะ
ฮะ
พี่บางท่านพี่พี่เองเนี่ยในครอบครัวเนี่ยก็ให้อ่านเสร็จเขาวิจารณ์มาปั๊บเราก็รีบมาแก้ คือเขียนเสร็จแล้วอาตมาชอบให้คนดู
อืม
ให้เขาอ่านคนไหนที่ดูแล้วมีจับเซนได้เขาอ่านเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะวิจารณ์ตอนวิจารณ์จะไม่รู้สึกว่าเขามาว่าเราเขียนไม่ดีเลย พอมีใครติงตรงไหนจะดีใจมากเลย
อื
อืม
แล้วรีบมาเขียนใหม่
ม
อืม
เขียนจนกระทั่งคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะพอได้นะ
ครับ
รอบสุดท้ายก็มาถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อดูเสร็จปั๊บท่านว่าไง ขออภัยด้วยความคุ้นเนี่ยลูกศิษย์ก้นกุฏิท่านจะบอกไอ้เบื้อ <laughs> นี่มันของขว้างทิ้ง <laughs> จริงๆท่านเมตตา
อ่า
แล้วก็สอนท่านพูดนี้เราก็จะยิ้มแล้วก็หลวงพ่อบอกตรงนี้นี้ต้องแก้อย่างนี้เออจริงจุดนี้เราลืมคิดถึงเอาไปแก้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 ก็ถือว่าเราได้อาจารย์ชั้นยอดเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ให้นะใน
อืม อืม
อืม
การขัดการเกลาการแก้เนี่ยมันก็ผ่านกระบวนการพัฒนาเป็นขั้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 นขึ้นมา เลยเป็นความโชคดีแล้วว่าเออด้วยใจที่เราเองอยากให้คนอื่นได้ธรรมะไปด้วย
ฮะ
ทำให้เขียน
ครับ
ทั้งที่เดิมเขียนหนังสือไม่เก่งเลย
ครับ
อืม
แล้วก็ผ่านกระบวนการนี้ขึ้นมาค่อยๆไล่ขึ้นมามาอย่างนี้เอง
อืม เล่มนี้ใช่ที่ดาราคนหนึ่งได้ได้อ่านใช่ไหม
เจริญพร
โอ้ นี่แสดงว่าคือเล่มนี้ผมมีปัญหาอะไรผมจับเล่มนี้ขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ค่ะ
เป็นเพราะว่ามันสั้นๆง่ายๆแต่แฝงข้อคิดที่ลึกซึ้งเพราะมันคือภูมิปัญญาของชาวจีนทั้งประเทศ
ครับ อืม ฮะ
ในรอบ ห้าพัน ปี
อืม
เนื้อหาข้างในนี้เป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็คือเป็นนิทานสุภาษิตจีนในด้านต่างๆแต่ละเรื่องสั้นๆ
ฮะ อ๋อ
สองสาม นาทีจบแต่จะได้ข้อคิดที่ดีทีเดียว
ครับนี่ผมถือหน้านี้นะฮะคือนกปากซ่อมกับหอยกาบ
อืม
บอกว่าในวันที่ฟ้าโปร่งอากาศแจ่มใสมีหอยกาบตัวนี้คือเป็นเป็นนิทานเลย
อืม
เจริญพร
อ๋อ
นิทานเลย
เป็นเรื่องสั้นๆที่เราสามารถอ่านได้จบภายในเวลา
ครับ
สองสามนาที
โอ
อื้
แต่มีประเด็นข้อคิดที่ชัดเจนแล้วก็เอาไปใช้ชีวิตเราได้ทันที
ม ครับ
อ่านแล้วใช้ได้ในชีวิตจริง
อืม
มีเรื่องชายงามด้วยฮะ
อืม อ๋อเหรอคะ <laughs> ใช่งาม
ครับ ชายโลเลก็มี ต้องต้องไปอ่านดูนะครับแล้วก็คือพออ่านไปเนี่ยเราก็จะมีความรู้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นศาสตร์ของจีนเนี่ย
เจริญพรส่วนทันโลกทันธรรมเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็นำมาจากสิ่งที่อาตมาได้เทศเอาไว้ในรายการทันโลกทันธรรมเอา
ครับ
ค่ะ
มาเรียบเรียงเป็นหนังสืออันนี้ก็ถือว่าเป็นการตกผลึกความคิดของตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นใครอยากจะรู้ว่า อาตมา มีความคิดอย่างไรถ้าอ่านเล่มนี้คงพอทราบ <laughs> เจริญพร
ครับ
เรียกว่าต้องติดตามทั้งสามเล่มเลยนะคะเพราะว่าแต่ละเล่มก็มีคุณค่าต่างกันไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบคุณพระอาจารย์อย่างมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เจริญพร
และสำหรับนะฮะคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีเรื่องราวที่เกิดมีปัญหาในใจกับตนเองนะฮะเป็นเรื่องใกล้ตัวเกิดขึ้นในสังคมแล้วก็ถือว่ายุคนี้เป็นยุคที่ว่าเราก็ต้องหาที่พึ่งที่พึ่งหนึ่งอะรายการของเราครับรายการข้อคิดรอบตัวนั้นก็จะเป็นที่พึ่งกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะยังไงก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะติชมรายการของเราได้ครับวันนี้หมดเวลาของรายการข้อคิดรอบตัวครับต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจริญพร